คุณครูช่วยเล่าแบบความเป็นมาของศูนย์นี้ได้ไหมคะว่าแบบมันเกิดขึ้นยังไงมีความสัมพันธ์กับชุมชนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่เหรอคะ เกิดขึ้นเพราะว่า หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ท่านอยากให้เด็กๆที่ก่อนวัยเรียนซึ่งยังไม่มีที่ดูแลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพ่อแม่ส่วนมากคนในชุมชนจะเป็นประเภทแบบว่าหาเช้ากินค่ำ ลูกเล็กเนี่ยก็จะไม่มีคนดู หลวงพ่อท่านก็เลยให้เปิดตรงนี้ขึ้นมา ใช่ไหมคะ เปิดตรงนี้ขึ้นมาคนแรกที่มาทำก็ไม่ใช่ครู ก็เป็นครูอีกคนนึง พอดีคุณครูเขาก็แต่งงานไป แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ครูจะสอบเน ครูปัดก็เลยมาช่วยดูเด็ก ช่วยไปช่วยมาตอนนี้เนก็ยังไม่ได้ไปสอบ
<laughs>
<laughs> ก็เลยดูแลเด็กๆไป เพราะว่าคือพอเราลงไปลึกๆ เราก็รู้สึกว่าเด็กๆเขาน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้ในชีวิต เราก็เลยดูแลเขามาตลอด แล้วก็มาได้ความร่วมมือจากครูเชา เราก็จะทำพวกของพวกมีคนมาบริจาคอาหาร ข้าวสาร ทำให้เด็กๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โอ้ดีจังเลย
ครูก็เลยคิดว่าคงไม่กลับไปสอบเนติบัณฑิตแล้ว
โอ้โห
<laughs> นี่แหละคืออาชีพที่เราคิดว่าเราสามารถช่วยเหลือคนได้จริงๆ
ดีจังเลยฟังแล้วก็แบบใจฟู
<laughs> นี่แหละค่ะ คือการพอจากครูปัดมาทำงานที่นี่ครั้งแรกก็จะไม่มีแม้แต่ปากกาไม่มีอะไรเลย
<laughs> อืม
ก็ค่อยๆมีพัดลม ค่อยๆมี ค่อยๆ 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 จนเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ โดยได้ความร่วมมือจากครูเชาด้วย
อืมโอ้โหน่าสนใจมากเลย <laughs> แอบใจฟู
<laughs> ค่ะ
ถือว่าแบบจริงๆจริงๆการเป็นครูอะค่ะ
ค่ะ
ได้คุณครูนิยามว่าจริงๆเนี่ยสิ่งเนี้ยมอบอะไรให้กับคุณครูบ้าง
การเป็นครู ครูปัดคิดว่าคือการให้มากกว่าค่ะ คือเราได้มอบการเรียนรู้ชีวิต ได้มอบวินัย ความซื่อสัตย์อะไรสิ่งเหล่านี้มันจะมาจากการที่เราอบรมสั่งสอนมากกว่า เพราะว่าเด็กที่เขามาอยู่ในมาจากชุมชนแล้วมาอยู่กับเราเนี่ย คือหนึ่งน้องมาแรกๆน้องจะไม่มีวินัยเลย น้องจะคือกินก่อน คือชนะใครได้ใครอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่อะค่ะ เราต้องมาปรับความคิดเขาใหม่ ให้อยู่ร่วมกับสังคมได้ ให้อยู่ร่วมออกไปนอกรั้วแล้วไปอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้ในสังคม
แล้วถ้าเกิดแบบถ้าเป็นในส่วนของแบบสิ่งที่คุณครูได้รับกลับมาจากสิ่งที่แทบจะแบบเซอร์ไพรส์มากเลยหรือแบบไม่ได้คาดหวังกับสิ่งนี้เลยอะค่ะแล้วเป็นสิ่งที่เออเราได้รับโดยแบบธรรมชาติเลย
<laughs> ธรรมชาติเลยก็มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ข้างบนคนตัวเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
คือครั้งแรกที่ครูปัดมาทำเมื่อ10-20 ปีที่แล้วเกือบ20เนาะ น้องเขาก็เดินมาขายเกี๊ยว เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขา เขาก็มา แล้วเขาก็เข้ามาเรียนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขา น้องเขาก็ทุกเย็นเขาจะต้องมาขายเกี๊ยว คือไม่หมดเมื่อไหร่อ่ะ คือมาหาครูปัด ครูปัดก็เหมาเสร็จแล้วเขาก็กินด้วย ก็เลยรู้ว่า เอ๊ะ เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่กันมาตลอดจนตอนเนี้ยครูปัดอะเงินเดือนเนี่ยเอาส่งเขาเรียนปริญญาตรีอยู่เนี่ย <laughs> เนี่ยเขากำลังเรียนอยู่ปี2เนี่ยค่ะ
โอ้โห โอ้ เจ๋งมากเลย โอ้โหเรียกว่าแบบ
เนี่ย
ครูสร้างคนจริงๆ
แล้วเขาก็กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วเขาก็รักน้องเขาก็เลยมาทำงานที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ ดีจังเลย
อันนี้ คือผลตอบรับที่ได้มาจาก การกระทำของเราเองจริงๆมันคือคนคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะไปซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่เขาก็เดินทางตรงได้เพราะเขามีแนวคิด ซึ่งพ่อแม่เขาอาจจะไม่สามารถอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องเขาก็จะได้แนวว่า เอ๊ะ คิดดีทำดี 1 2 3 4 5 ต้องทำอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะมีแนวตรงนี้ น้องก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งที่ได้ประสบความสำเร็จ อีกครั้งหนึ่งเขาก็จะภูมิใจแล้วเขาก็จะทำ แต่ถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาผิดหวัง
อืม
เขาก็จะกลับมาหาครูปัดว่าเพราะอะไรทำไม เขาก็จะเริ่มต้นใหม่ เพื่อจะก้าวไปในเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมให้ได้อะค่ะ จากเขาไม่มีอะไรเลยมาจากศูนย์ การสร้างเด็กไม่ให้เป็นภาระต่อสังคม
อ่า
แล้วก็ ให้ก้าวไปด้วยความมั่นคง แม้กระทั่งเรามาจากศูนย์เนี่ย เรามาจากไม่มีอะไรเลย แต่ความรักหรือความปรารถนาดีของครูอ่ะ จะทำให้หนูอ่ะเติบโตไปด้วยกัน
อ่า คุณปัดปกติชอบฟังเพลงไหมคะแบบกับเสียงดนตรีอะค่ะมีความแบบ
ชอบค่ะ
อ๋อชอบฟังแนวไหนคะคุณปัด
ครูปัดเหรอคะมันเขาเรียกลูกกรุงหรือเปล่าแต่ว่า
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนเด็กๆก็จะแบบนี่เลยค่ะดาวใจ
นี่ มีในดวงใจด้วย
แบบว่าแม่ชอบพ่อชอบอย่างเงี้ยเราตอนเด็กๆเราก็ไปกับท่านเราก็จะแบบเหมือนเราก็จะแบบ ใฝ่ฝันไปร้องได้
อ๋อร้องได้ด้วยแล้วถ้าแบบให้นิยามดนตรีอะค่ะมันมีผลยังไงกับชีวิตเราหรือว่าเรามีมุมมองกับดนตรีแบบไหนดนตรีได้มอบอะไรให้เราบ้างหรือว่ามีส่วนใดกับชีวิตเราบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในความคิดครูปัดนะคะ ดนตรีจะขัดเกลาให้เรา อ่อนนุ่มขึ้น ใจเย็นขึ้น แล้วมีสัมผัสกับคนอื่นที่นิ่มนวลกว่าเดิม <laughs> เพราะดนตรีจะกล่อมเกลาให้เราแบบนิ่มนวล ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่โหดร้าย ไม่ดุ ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งแบบเด็กเนี่ยอาจจะดื้อกับเราหรืออะไรกับเรา เราก็จะมานะลูกอะไรอย่างเงี้ย มันคือเราถ้าเราใช้ชีวิตแบบดนตรีมันก็จะไปได้เรื่อยๆ
ถ้าเราแบบมีโอกาสได้ทำงานแบบได้ทางสถาบันมีส่วน ร่วมในการที่มาช่วยพัฒนาน้องๆอะค่ะคุณครูอยากให้แบบเป็นแนวทางไหนในการที่นำดนตรีหรือว่าเสียงเพลงมาพัฒนาน้องๆอะค่ะคุณครูเห็นภาพอะไรบ้างไหมคะว่าแบบ
ถ้าเห็นภาพว่าน้องๆคงจะฝึกเล่นดนตรีได้สักชิ้นหนึ่งที่ง่ายๆ <chuckles> ง่ายๆแต่ครูปัดคิดว่าอยากให้น้องใฝ่ฝันเป็นดนตรีไทยเป็นดนตรีไทยมากกว่า
อา ได้อนุรักษ์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทย ได้จืดจางจากสังคมไทยไปเยอะเยอะ คือมองไม่เห็นภาพที่เป็นคนไทย
อืม
เพราะทุกคนก็จะแข่งขันกันเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นเราแล้วล่ะ <chuckles>
ถ้าภาพที่คุณครูปาดวาดไว้ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเล่นดนตรีได้อย่างน้อยหนึ่งชิ้นง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คุณครูคิดว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะคะ
อย่างน้อยก็ช่วยขัดเกลานิสัยที่ วู่วามใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือเป็นแนวคิดของครูปัดเองนะคะแต่ไม่ทราบว่าทางดนตรีเป็นยังไง
ค่ะค่ะ อ๋อถือว่าดนตรีเนี่ยจะ
จะช่วยขัดเกลาเขาใช่ค่ะ
ช่วยในการขัดเกลาได้ว้าเจ๋งมากเลยแล้วอยากให้
ใช่ค่ะ
ถ้าทำได้แล้วอะค่ะอยากให้แบบมีอะไรต่อยอดอีกไหมคะ ต่อยอดจากนี้แบบเขาสามารถนำดนตรีไปทำอะไรได้อีก
ใช่ค่ะก็อยากก็ถ้าต่อยอดได้ถ้า มันก็จะของครูปันเนี่ยมันจะมีตอนเย็นจะมีเด็กโตขนาดเนี้ยอีกชุดหนึ่งจากเล็กนี้
อ๋อมีเด็กโตด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า ครูเชาเขาจะสนับสนุนเรื่องอาหารเรื่องอะไรให้เด็กๆมีที่อยู่ มีที่ยืนว่างั้นน่ะ
อา
เพราะว่าจะได้ไม่เป็นปัญหาเหมือนที่ครูปัดพูดไงภาระ
ค่ะ อืมค่ะ
เด็กคือทำการบ้านไม่ได้ไม่อยากไปโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตรงนี้เด็กๆก็อยากไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีดนตรีครูปัดคิดว่าตอนเย็นถ้าน้องๆไม่อยากคือ
ค่ะ
ไอ้วิชาการมันไปไม่ไหวจริงๆ
ค่ะค่ะ
หรือว่ามีวิชาทางดนตรีมันก็อาจจะช่วยเขาอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาเป็นการ support หลายๆด้าน
หลายๆด้านนะคะ
อา โอ้เจ๋งมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุวรรณีจริยพรค่ะ
ค่ะปัจจุบันคุณป้าทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้เกษียณอายุมาแล้วนะคะ เดิมเป็นอาจารย์อยู่ในสถาบันอุดมศึกษานะคะ สอนวิชาเกี่ยวกับเรื่องของวิจัยกับทางรัฐประศาสนศาสตร์ ตอนนี้ก็อายุเกิน 60 มามากแล้ว ก็เลยมาดูแลคุณแม่ พอมาดูแลคุณแม่เสร็จก็มีอาชีพเก่าของท่านอยู่ ก็เลยช่วยขายของไปด้วย ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าอยู่ที่ชุมชนนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้ อยู่ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดเลย ตั้งแต่เห็น ว่าวัดดาวดึงส์พื้นที่แถวนี้หรือแม้กระทั่งสะพานพระราม8ยังไม่มี เพราะสมัยก่อนตรงนี้จะเป็น โรงงานสุราบางยี่ขัน นะคะ ตั้งแต่ในอดีตมากๆเลย แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลง มีห้างพาต้า มีเซ็นทรัลปิ่นเกล้า มีเซเว่นอีเลฟเว่นขึ้นมานะคะ ประจวบกับในช่วงหลังเนี่ยท่านในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านเสด็จไปเยี่ยมสมเด็จย่าบ่อย ก็เลย คิดว่าไอ้การจราจรมันติดขัด นะคะ ก็เลยสร้างสะพานพระราม8นะคะ ให้กรมทางหลวงสร้างสะพานพระราม8แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ โรงงานสุราบางยี่ขันต้องย้ายไปอยู่ปทุม นะคะ แต่สิ่งที่ดีก็คือว่าเราได้ปอดอันใหญ่ๆมา
ก็ พอได้สร้างโรง พอหลังจากที่ โรงเหล้าบางยี่ขันเนี่ยถูกย้ายไปอะค่ะแล้วเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็ มีการสร้างสวนหลวงพระราม8ขึ้นมานะคะ ซึ่งสวนหลวงพระราม8เนี่ยก็จะมีต้นไม้เยอะแยะ อยู่ก็ใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ แล้วก็ มีมูลนิธิชัยพัฒนา มีสถาบันอาหาร มีมูลนิธิกปร.ขึ้นมานะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ ทาง มูลนิธิก็พยายามจะจัดกิจกรรมให้กับประชาชนในชุมชนนะคะ อย่างเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็มีงาน Hidden Temple นะคะ ที่วัดพระยาสิริไอสวรรค์ วัดสวนสวรรค์ ซึ่ง เราไม่เคยรู้เลยว่าถ้าไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นบ้านล้อมวัด เหมือนวัดอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็มีที่วัดภูมิรินทร์ราชปักษีที่อยู่ตรงวัดดุสิตารามนะคะ อันนั้นก็คืองาน Hidden Temple ด้วยความที่สะพานพระราม8เนี่ยอยู่ใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ แล้วก็มีสถาบันดนตรี เพราะฉะนั้นเมื่อ 6 สัปดาห์ก่อน ทางสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเนี่ยนะคะ ก็จัดดนตรีในวันอาทิตย์ ทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ อากาศเย็นๆค่ะ แล้วก็ดนตรีเพราะๆทุกวงเลย ทั้ง 6 สัปดาห์นะคะ แล้วก็มาอาทิตย์ถัดมาที่แล้วนี่กทม.ก็มาแสดง แต่มาแสดงที่ริมน้ำนะคะ ทุกวันก็ช่วงเช้านะคะ ก็ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ย ก็จะมี ผู้คนไปออกกำลังกายเยอะ นะคะ ไปรำไทเก๊กมั่ง ไปเดินวิ่งมั่งนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆก็ไปกัน อย่างค่ำๆก็จะมี 5-6 โมงเย็นก็จะมีเต้นแอโรบิกอยู่ใต้สะพานพระราม8นะคะ ก็กิจกรรมเหล่านี้เนี่ย เนื่องจากว่าพื้นที่ทางชุมชนวัดดาวดึงส์ ชุมชนศรีวิไล ชุมชนโค้งถ่าน หรือ ชุมชนเจ้าครุฑเนี่ยนะคะ เดิมมันชุมชนเดียวกัน แต่เมื่อแยกกันแล้วพื้นที่เราไม่มาก เราก็มักจะไปทำกิจกรรมกันที่ สวนหลวงพระราม8ค่ะ ก็โชคดีที่มีปอดใหญ่ๆให้พวกเราได้ไปออกกำลังกายค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากกิจกรรมที่จัดในสวนของพระรามแปดแล้วเนี่ยแล้วก็มีบางส่วนที่จัดของในพื้นที่ชุมชนบ้างไหมคะกิจกรรมทางด้านดนตรี
อ๋อ ถ้าเป็นดนตรีเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ก็จะมีเป็นเรื่องอาหารการกินซะมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นเรื่องงานของวัดดาวดึงส์ถ้าเขามีนะคะ อย่างงานไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ เทศกาลวันมาฆบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ทางวัดเขาจัดหมด เราก็จะไปตักบาตรกัน ไปทำบุญร่วมกัน นะคะ โดยวันที่ 28 มีนาคมเนี่ย ก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงมุทิตาจิต ก็จะมีการแสดงมุทิตาจิตค่ะ
อ่า
กับพระครูที่ได้รับเลื่อนเป็นสัญญาบัตร
อ๋อ
ก็จะมี ชาวชุมชนเราก็ ไปออกร้านนะแบบเหมือนโรงทานนะ
อืม
ดื่มน้ำ ดื่มอาหาร ดื่มขนมกัน
ค่ะ แล้วในกิจกรรมนี้ค่ะที่เราได้จัดขึ้นมาก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วอยากทราบว่าในส่วนของป้าป๊าบเองเนี่ยอยากเห็นกิจกรรมทางด้านดนตรีแบบไหนอีกบ้างคะถ้าอยากให้เราจัดในครั้งถัดๆไป
คือ อยากให้สำรวจก่อนนะคะ ว่ากลุ่มของคน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กนะคะ หรือเป็นกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเราสามารถจัดได้ตรงกับความต้องการ มันก็จะมีผู้คนไปเยอะ นะคะ เหมือนกับตอนที่ทรงยังแบดที่ดังๆเห็นไหมคะ เด็กวัยรุ่นก็ร้องกันได้เป็นหมด พาให้ผู้ใหญ่ต้องร้องเป็นด้วย เพราะว่าดนตรีเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ ในจิตใจคนอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ